ไอ บี เค อันโทสโกงตายพลิกชนะเรดสปาร์คสคว้าชัยวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบ สาม ไอ บี เค อันโทสของชมพู่ พรพันธ์เกิดปราดลงสนามพบแทจอนชองกวานจังเรดสปาร์คที่นำมาโดยเมกาวาตี เอ็ม วี พี วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้เลขแรก แมตช์นี้ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสีโดยเรดสปาร์คเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าในช่วงสองเซตแรกก่อนที่ ไอ บี เค อันโทสจะไล่ตามมาเสมอ สองถึงสอง เซตและสุดท้าย ไอ บี เค อันโทสเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ สามถึงสอง เซต สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สองห้าหนึ่งเก้า สองห้าหนึ่งแปด สิบห้าถึงสิบเอ็ด ส่งผลให้ ไอ บี เค อันโทสเก็บเพิ่มเป็น สิบหก คะแนนรั้งอันดับ ห้า ของตารางขณะที่แทจอนชองกวานจังเรดสปาร์คเก็บเพิ่มเป็น สิบเจ็ด คะแนนรั้งอันดับ สี่ ของตาราง โปรแกรมต่อไป ไอ บี เค อันโทสมีคิวลงสนามพบ จี เอส Caltex ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา